มาหากับแกล้มก่อนเด้บาด เบิ่งเด้อ ปลาแซลมอน มีเบิดจ้ะ กุ้ง สิกินอันใดมีเบิด ถูกๆ หนึ่งเด้เนี่ย ใหม่ๆ สดๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ จ้ะ แบบดิ้นอยู่ในน้ำก็มี นี่กุ้งเลยจ้ะ ใส่พริกใหม่ๆ ใหม่ๆ ใสๆ จักสิกินหยัง ย่างหากับแกล้ม ตลาดนี่ใหญ่จ้ะ ตลาดนี่ ตลาดเมอร์มาร์เก็ต ปูม้า กุ้งใส่ใหญ่ๆ บึกๆ
คนจีนนะ คุณอยากกินอะไร คุณหมายถึงว่าเธออยากกินอะไร
หลาย ปูม้า มีเบิดจ้ะ ของกิน เดี๋ยวเลือกซื้อกันเด้อ ได้กับแกล้มมื้อนี้ ได้เวลาจวดตัวมื้อนี้ วันศุกร์เนาะ